อันนี้เมนหนทางแค่แม่นางเงินคูบาอาจารย์เฮาจัร้างคันใดขึ้นมาจากแม่นางเงินมหาพิละวังพุทธสงนาคราชเนาะอันเลยเก่งกันเ้ยนี่เ้อแกนง่าม งามอุดมสมบูรณ์เปด้วยหดพผธนานาต้นไม้เขียวงามอุดมสมบูรณ์เบบแบัดป่ารุ่งห้อวตีพี่น้องมาบิ่งเด้ออย่ากพยาห็นตัวกิ่งกัมาเบนน้ำกันเด้อเดอบนทางลงมาหาวังผุดชงนากลาดเนาะเนาะ โกกใหม่หกร้อยปีหกร้อยปีเบอค์คมสูงประมาณสี่สิบเมตรเล็นคมสูงโอ้เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่สุบ่ตั้งอยู